สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่สหรัฐอเมริกาและสบายดีพ่อแม่พี่น้องไทยแลนด์และ สบายดีพี่น้องชาวลาวและทั่วทุกโลกนะคะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ phengta อยากมาเว้าเรื่อง <laughs> ถ้าบุคคลใดมีเป้าหมาย อ่า มีจุดหมายปลายทาง อันใดอันหนึ่งในชีวิต ก่อนอื่นหมด ก่อนทุกคนจะ อ่า ดำรงชีวิตอยู่ในอเมริกา ก่อนทุกคน ก่อนทุกคนจะประสบความสำเร็จ อ่า ก่อนอื่นหมด ต้องมี ต้องมีความตั้งใจ ต้องมีความอดทน ต้องมีความขยันหมั่นเพียร ต้องศึกษาเรียนรู้ พัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเรามีเป้าหมาย อันใดอันหนึ่ง เราจะตั้งใจทำมันอย่างสม่ำเสมอ จนให้เราประสบความสำเร็จ จนให้เราถึงเป้าหมายตัวนั้น เพลงเข้าใจนะคะว่า การต่อสู้ ชีวิต ก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิต มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ แต่ ถ้าเรามีความพยายาม ความอดทน เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางนั้น เราจะประสบความสำเร็จ ถ้าว่าเรา อ่า ถ้าเราเจอปัญหาแล้วเรา อ่า ท้อแท้ อ่อนแอ บ่ต่อสู้กับปัญหา พวกเราจะบ่ถึงจุดหมายปลายทางตัวนั้น ทุกคนมีความหวัง ความฝัน และมีเป้าหมาย ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกท่าน อ่า ตั้งใจแล้วก็เดินไปหาเป้าหมายตัวนั้น ทำให้สำเร็จ เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้น เดี๋ยวทุกอย่างก็ประสบความสำเร็จ ถ้าทุกคนอยากประสบความสำเร็จคือตั้งเป้าแล้วก็ลงมือทำ สักวันหนึ่ง ทุกท่านจะประสบความสำเร็จ ดังที่ทุกท่านปรารถนาทุกประการ phengta ขอขอบใจทุกท่านที่ติดตาม phengta แล้ว กดไลค์กด กด Subscribe ให้ phengta เด้อ อ่า บาย